มาครับผู้ชมครับแน่นอนนะครับว่าวันนี้ตำรวจเองทั้งบิ๊กตำรวจทั้งตำรวจในพื้นที่นนทบุรีกำลังรวบรวมว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมเกิดจากอะไรล่าสุดเรื่องชุดอันนี้น่าสนใจมากเพราะเอาจริงคุณผู้ชมฮะคือตั้งแต่เมื่อวานนี้ถ้าเปิดภาพเมื่อวานที่บรรดาคุณแซนแล้วก็คุณกติกออกมาแถลงข่าวเรื่องชุดบอดี้สูทคือทุกคนคงได้ยินหมดแล้วว่าจริงๆแล้วก็มาจากการที่น้องแตงโมเนี่ยจะไปปัสสาวะด้านหลังถูกไหมฮะแต่หลายคนกำลังสงสัยว่าไอ้ชุดบอดี้สูทเนี่ยภาพของน้องแตงโมที่ใส่เนี่ยมันเป็นไปได้หรอว่าที่น้องแตงโมเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ จะไปปัสสาวะแล้วถอดชุด คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเอาจริงวันนี้มีคนที่เขาเกี่ยวข้องกับการขายเสื้อผ้าเขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยอย่างชุดเนี้ยคืออย่างทางด้านของเจ๊น้ำเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะตัวของเจ๊น้ำหลายท่านเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเนี่ยนะฮะ เจ้าตัวเองเนี่ยก็เป็นคนขายเสื้อผ้ามาก่อนเจ๊น้ำณัฐนันท์ต้นศึกษาถึงขนาดที่ว่าเขาเองเนี่ยทำสาธิตให้ดูเลยนะฮะว่าเสื้อแบบนี้มันถอดไม่ได้ขอดูสาธิตของเจ๊น้ำหน่อยเนี่ยนะฮะเป็นยังไงคุณผู้ชมลองดูคลิปก่อนนะฮะ คือไม่ได้ทะลึ่งนะฮะถ้าให้ดูมุมแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นวิทยาศาสตร์ยังไงลองดูนะฮะ
แต่มันไม่แป๊ก เวลามึงจะเยี่ยวเนี่ยสมมติว่าอันนี้มันเป็นริ้ว ริ้ว แต่มันไม่แป๊กแล้วมึงบอกว่า ไอ้ความไม่แป๊กเนี่ย เวลามึงจะเยี่ยวเนี่ยมึงต้องอย่างเงี้ย อ่ะปวดฉี่แหวกข้าง นั่งลงไปยอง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 อันนี้เรือไทยเรือ ยองยอง แหวกอ่ะ เร่งด่วน เร่งด่วน เร่งด่วนแหวกไปลูกอ่ะแหวก พอแหวกปุ๊บมึงบอกว่ามือจับสองข้างมันเด้งเห็นไหม อ่ะจับขาเพื่อนไว้สองข้างเพื่อนนอนเล่น มึงจะไปยังไงอ่ะกูดูนี่ เอามือจับไว้ ปุ๊บน่ะ เนี่ยมึงดูในความดีดของมันน่ะมึงเข้าใจความดีดป่ะ คือมันดีด อันนี้คือแบบยืดหยุ่นนะผ้าแบบยืดหยุ่นได้นะมึงสมมติว่าอันนี้
คุณผู้ชมฮะที่เจน้ำพูดอันนี้น่าคิดนะฮะเพราะตำรวจก็จะต้องทดสอบอย่างนี้นะฮะเพราะประเด็นก็คือล่าสุดเนี่ยที่เขาประชุมกันเนี่ยเขาจะต้องเก็บทุกรายละเอียดเลยโดยเฉพาะเมื่อเพื่อนบอกว่าน้องแตงโมปัสสาวะตรงหลังเรือมันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนคุณผู้ชมฮะคือมันมีมุมที่อยากให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะคือวันนี้ ลักษณะของการที่น้องเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขานั่งเนี่ยแล้วจับขาเพื่อนเอาไว้ คุณผู้ชมฮะเจ๊น้ำเนี่ยก็ลองทดสอบให้ดูและเจ๊น้ำเองยังบอกว่าอย่างชุดบอดี้สูทเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะถ้าเทียบลักษณะเนี่ยชุดมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะ ทำไมเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะเจ๊น้ำ ผู้คนในแวดวงศิลปะแวดวงเสื้อผ้าทุกคนบอกเลยว่ายากมากยิ่งลักษณะของการจับขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่เขาบอกว่า ทางด้านของคุณแตงโมเนี่ยต้องจับขาเพื่อนด้วยคำถามคือจะจับยังไง เนื่องจากว่าถ้าจับอย่างนี้มือสองข้างต้องจับขานึกออกใช่ไหมฮะไม่ได้ทะลึ่งนะฮะอันนี้พูดหลักวิทยาศาสตร์แล้วเหมือนที่เจ๊น้ำทำแล้วแหวกข้างล่างแล้วชุดที่น้องแตงโมใส่แบบมีผ้าริ้วอีกไหนเวลาเรือวิ่งเนี่ยผ้ามันก็จะสะบัดอีกแค่จับขาด้วยความเคารพก็ฉี่ไม่ได้ ล่าสุดเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นคำถามเรื่องนี้ถือว่าตำรวจก็กำลังไปพิสูจน์เหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะทำอะไรยังไงตามที่เพื่อนอ้าง เราไปเจอกับเจ๊น้ำ วันนี้เราถามเจ๊น้ำเพราะเป็นคน ขายผ้ามาก่อนเจ๊น้ำเองเนี่ยวันนี้เล่าให้ทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีฟังเนี่ยนะฮะนี่และนั่งสาธิตให้ดูเลย สิ่งที่เจ๊น้ำกำลังทำบอกอันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกเพราะชุดบอดี้สูทมันจะรัดมันจะแน่นที่แตงโมใส่เนี่ยยังมีเสื้อคลุมอีกการที่คุณแตงโมจะไปท้ายเรือตัวเองมองแบบคนบ้านๆหนึ่งคุณจะต้องถลกเสื้อคลุม สองการที่ไม่ถลกเสื้อคลุมเสื้อคลุมคุณจะเปียก และที่สงสัย เมื่อแตงโมถลกเสื้อคลุมมือแตงโมจะจับขาเพื่อนสองข้างได้ยังไงไหนจะต้องเนี่ยฮะเจ๊น้ำไม่ได้ทะลึ่งใช่ไหมขอฟังเสียงเจ๊น้ำเนี่ยเปิดเสียงขึ้นมาเลยฮะตอนนี้ที่เจ๊น้ำสาธิตเนี่ย
มันสู้ชีวิตไปนะ ใช่ไหม มันสู้ชีวิตไปพี่ดู อ่ะถ้าจับข้างหลังอ่ะ หนักได้ยาวหน่อยคือสู้ชีวิตมากอ่ะ คิดว่าเป็นหน่วยซิลอะเนี่ย โอ้ เนี่ยสภาพมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยนะ มันต้องถ้าจับข้างหน้ามือหนึ่งต้องจับเสร็จปุ๊บเอาโยกสภาพเรือสปีดโบ๊ทมันอย่างเงี้ย เนี่ย มันสู้ชีวิตไปนะ ใช่ไหม
ที่เจ๊น้ำพูดก็น่าสนใจเพราะ เสื้อมันจะเปียกหมดและที่สำคัญเรือมันโยกล่าสุดเจ๊น้ำเองเนี่ยยังบอกกับเราด้วยนะครับว่าเรื่องแบบนี้สำหรับเจ๊น้ำคิดว่ามันมีพิรุธ เพื่อนตกน้ำทั้งทีเนี่ยต่อให้ใจสลายยังไงก็ตามคุณต้องอยู่ในจุดเกิดเหตุแต่ประเด็นก็คือเมื่อวานนี้ที่อมรินทร์ทีวีได้กล้องมาเนี่ยก็คือเพื่อนเนี่ยกลับมาตีหนึ่งกว่าแล้วหลังจากนั้นก็คือหลายคนก็บอกเฮ้ยแล้วทำไมตอนที่แตงโมตกน้ำทำไมไม่แบบคุณไปอยู่แถวนั้นก็คือล่องเรือหาเอาแหละเดี๋ยวประเด็นนั้นค่อยว่ากันแต่เจ๊น้ำบอกสงสัยตรงนี้อันนี้คือพิรุธ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ตัวเองอยากจะบอกเลยก็คือว่าเรื่องชุดทั้งหมดนี้ตัวเองเป็นแค่แม่บ้านคนหนึ่งขายเสื้อผ้าเราก็มีสิทธิ์จะสงสัย ฝากถามไปด้วยเรื่องนี้ที่ตัวเองทำทั้งหมดไม่ใช่อะไรฮะอยากให้แตงโมได้รับความเป็นธรรมสุดท้ายปลายทางเรื่องนี้มันต้องเกิดความกระจ่างเพื่อนต้องตอบให้ได้ว่าคุณจริงเหรอเขานั่งอย่างนี้มันเป็นไปได้ยังไงสำหรับคนที่ขายผ้ามาทั้งชีวิตมันเป็นไปไม่ได้ลองฟังบทสรุปของเจ๊น้ำดูนะฮะก่อนจะฟังเสียงเธอคุณผู้ชมฮะเนี่ยที่เจ๊น้ำกำลังทำให้ดูเจ๊น้ำถึงได้บอกไงฮะคุณผู้ชมครับว่าเบื้องต้นเนี่ยมือข้างหนึ่งเนี่ยจับขา แล้วถ้าสมมติคุณปัสสาวะ ข้างล่างคุณก็เปียกเปียกชุดเปียกผ้าผ้าคลุมที่น้องใส่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นความยากมากกับการอ้างแบบนี้ฟังเสียงเจ๊น้ำดูฮะ
เพราะว่าเอาตรงๆขอโทษนะพี่หนูไม่ได้ว่าหยาบนะสถุนอย่างหนูยังไม่กล้าเลย สถุนอย่างหนูยังไม่เอาเลยเพราะว่า มันไม่ใช่เพื่อนทั้งหมดที่อยู่ในนั้นมันมีคนที่ไม่ใช่เพื่อนด้วย แล้วเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปถกแล้วก็แบบลูดขึ้นมาแล้วก็นั่งแล้วเรือมันโยกแรง เรือมันโยกแรงในความรู้สึกของหนูมันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากหนูว่ามันพูดไม่หมดดีกว่าถามว่ามันมีความจริงอยู่ในนั้นไหมหนูว่ามีนะในสิ่งที่พูดมาเนี่ยถามว่าฟังเนี่ยมีความจริงไหมมีแต่มันยังไม่หมดไงถ้าพูดความจริงหมดหนูว่าสังคมจะเข้าใจมากกว่านี้ก็หนูว่าเรื่องนี้คือ ควรหาความเป็นธรรมให้พี่แตงโมเขาควร ได้อะไรมากกว่านี้ ไม่ควรสูญเสียใครคนหนึ่งไปที่แบบสูญเปล่าหรือฟรีๆอ่ะพูดง่ายๆภาษาบ้านหนูคือตายฟรีตายฟรีคืออุบัติเหตุ มันเกินกว่าคำว่าอุบัติเหตุเพราะว่าจากที่เรานั่งดูอ่ะหนูอยู่ตรงกลางนะหนูไม่ได้มีสิทธิ์ตัดสินใครนะหนูบอกก่อนว่าหนูอาจจะวิเคราะห์ได้ประเมินได้วิพากษ์วิจารณ์ได้แต่หนูก็ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครทั้งนั้นแต่สุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยด้วยหลักเหตุและผลเนี่ยมันย้อนแย้งไอ้ความที่มันย้อนแย้งเนี่ย
สิ่งที่เจ๊น้ำพูดอันนี้อย่างที่บอกมันไม่มีผลอะไรกับคดีหรอกแต่สำหรับคนชาวบ้านที่เขาขายผ้าเขารู้สึกอย่าว่าแต่เจ๊น้ำเดียว
อืม ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวไล่เรียงวงการบันเทิงนะฮะโอ้โหสงสัยเรื่องนี้เยอะมากอีกคนนึงวันนี้อ่ะดูอย่างสั้นๆเรื่องชุดเนี่ยแหละฮะเดี๋ยวตำรวจเขาก็ต้องคงจะต้องทำการทดสอบว่ามันจริงหรือไม่จริงตามที่เพื่อนอ้าง
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมดูนะฮะทุกคนเองเนี่ยพยายามจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อันนี้คืออีกหนึ่งคนที่เราติดต่อไปก็ไม่ได้ทะลึ่งนะฮะแต่ในหลักของผู้หญิงเนี่ยแบบนี้ยากเหลือเกิน เขาถึงจำลองให้ดูว่าแล้วชุดมันจะแนบกับเนื้อด้วยลองฟังบางช่วงบางตอนดูนะฮะ
ให้ดูนะ นั่งอย่างนี้ใช่ปะ มึง แล้วเขาใส่กระโปรงใช่ปะมึงก็ต้องถกกระโปรงด้วยใช่ปะถกกระโปรงมือจับกระโปรงใช่ปะอีกมือแหวกเหรอ แหวกใช่ปะแล้วจับขาเพื่อนนะมึง แล้วเรือก็โคลงเคงอ่ะ คือมึงก็
เพราะฉะนั้นหลายคนที่เป็นผู้รู้เนี่ยคือทุกคนบอกมันเป็นไปไม่ได้แล้วยิ่งเอาจริงผู้ชายอยู่ในเรือผู้หญิงจะไปนั่งได้ไงนี่อีกท่านหนึ่งนะฮะนอกจากเจ๊น้ำ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมย้ำนะฮะนี่คือหลักที่เดี๋ยวตำรวจเขาต้องพิสูจน์อย่างนี้เหมือนกัน
ใช่
ดูไหมฮะ ทั้งหมดเนี้ยเขาบอกว่ามันมีโอกาสยากเหลือเกินล่าสุดวันนี้ครับเราไปพูดคุยเนี่ยนะฮะกับคุณปลาฟินาเร่หรือว่าคุณสุดจิตเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หลังจากคุณปลาฟินาเล่เองได้ทราบข่าวเรื่องนี้
อืม
วันนี้เองคุณปลาฟินาเล่เนี่ยก็ได้สาธิตเดี๋ยวขอดูคุณปลาเลยฮะ ตัวของคุณปลาเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะอ๋อนี่ฮะดูนะฮะ คือชุดลักษณะการใส่เนี่ยคุณปลาบอกว่าบอดี้สูทเนี่ยผู้หญิงมันจะมี2แบบแบบมีตะขอกับไม่มีตะขออันนี้เก๋น่าจะเข้าใจไอ้มีตะขอคือยังไง
ไม่มี ค่ะ ไม่ถ้ามีตะขอก็คือเกี่ยวด้านล่างตรงเป้าอะค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ปลดหรืออาจจะเป็นกระดุมแป๊กแล้วก็ปลดขึ้นมาเราก็จะกระเถิบจากข้างล่างขึ้นมาไว้ใต้หน้าอก เนี่ยแต่ว่าคุณปลาพูดน่าสนใจเพราะว่าตัวคุณปลาเองเนี่ยทำงานกับคุณโมมา19ปีนะรู้นิสัยใจคอคุณโมนะคะโดยบอกว่าเอาละไปที่ชุดก่อนแบบมีตะขอสวมใส่เนี่ยนะ
อ๋อนี่ อันนี้คือเวลาใส่ต้องใส่จากข้างล่างอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ใช่อันนี้แบบมีตะขอแต่ลักษณะของชุดคุณโมซึ่งเดี๋ยวทีมงานเราไปดูเนี่ยมันไม่มีนะพี่มันยากกว่าเดิมอีก
คือยังไม่มีตะขอ
ไม่มีตะขอก็คือจะคล้ายๆกับชุดที่ผู้หญิงเสื้อแดงเมื่อสักครู่นี้สาธิตให้ดู
อ้าวเหรอ ก็คือชุดกับเจ๊น้ำเหมือนกันที่ไม่มีตะขอคือคุณต้องเกี่ยวจากข้างล่าง
ใช่ ใช่ต้องเกี่ยวแต่
ซึ่งมันยาก
มันยากกว่าแบบนี้เยอะเลยค่ะซึ่งเขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาสนิทกับคุณโมมากนะคุณปลาทำงานกับคุณโมมาในวงการ19ปีคุณโมเป็นคน save ตัวเองทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณโมเนี่ยจะไปฉี่ในลักษณะนี้จากการร่วมงานกับเขามา19ปีเวลาน้องปวดฉี่นี่ขออนุญาตใช้คำนี้เลยเขาจะบอกก่อนคือถ้าปวดมากๆเขาจะขอเข้าน้ำตามโรงแรมเลยนะ
อ๋อเหรอ
คุณปลายืนยันเลยว่าน้องจะไม่ฉี่แบบนี้แน่นอนขนาดตอนเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบสุดวิสัยคือบางทีนางแบบต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากระทันหันนะคุณโมยังขอห้องเลย
เออ
คุณโมไม่มีทางจะแบบกับคนแปลกหน้ายิ่งเป็นไปไม่ได้เพราะเขาเป็นคนรักสวยรักงามมากและเป็นคน save ด้วย
แล้วในเรือดันเป็นผู้ชายอีก
ใช่
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้แหละฮะมันเป็นคำถามซึ่งเอาล่ะเราก็ยังไม่ได้ตัดสินแต่เพื่อนเขาบอกว่าโมทำอย่างนี้
อืม
โดยเฉพาะแซนถูกไหมฮะ
ค่ะใช่
แต่คนที่รู้จักโม19ปี ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เจ๊น้ำ
ไม่เชื่อ
ก็ไม่เชื่อผู้รู้ก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เหลือตำรวจแล้วฮะที่พวกเรายังคงจะเชื่อได้ใช่ไหมในการพิสูจน์เรื่องนี้ฟังเสียงทางด้านของคุณปาฟินาเล่หน่อยฮะ
ค่ะ
คนอาจจะไม่ทราบคือโมเนี่ยนะครับตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุมาเท้าโมเนี่ยไม่เท่ากัน ใช่คือน้องเนี่ยถ้าเราดูที่ไปเดินแฟชั่นโชว์กันที่ลอนดอนแฟชั่นวีคเนี่ยนะครับโมจะถอดรองเท้าเดิน นะครับเพราะว่าน้องเดินแบบว่าจะมีอารมณ์ของการกระเพกนิดนึงถ้าเราสังเกตเลยนะครับผมแต่ว่าพี่ก็ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครแต่โมก็จะบอกกับพี่เพราะว่าเราทำแฟชั่นโชว์กันบ่อยโอกาสที่สิ่งพวกนี้เกิดขึ้นพี่มั่นใจว่าไม่เกิดขึ้นแน่นอน คือด้วยการที่โมอ่ะเป็นน้องที่ไม่ทำพฤติกรรมนี้อันดับแรกเลยนะอันดับที่สองเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เขาทำขึ้นจริงๆพี่มั่นใจว่าน้องอ่ะจะบอกกติก ก่อนเลยว่าเขาปวดนะเข้าห้องน้ำนะแล้วก็ติกจะต้องเป็นคนดูแลเขานะครับผมในการอ่ะเอ้ยดูตรงไหนทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วโมจะไม่ถึงขนาดแบบว่าเอ้ยเดินไปปุ๊บแล้วจับขาแบบอย่างที่แซนบอกแล้วก็พอจับปุ๊บเดินลงไปนั่งเลยอ่ะพี่ว่าโมไม่ทำนะครับผมพฤติกรรมอย่างเงี้ยไม่ทำแน่นอนยิ่งถ้ากับคนไม่รู้จักนะซึ่งถ้าถามบอกว่าน้องเพิ่งเจอกันบนเรือ พี่มั่นใจแบบ 100% เต็มว่าโมไม่ทำแล้วพี่อยากให้กติกอ่ะถามตัวเองให้ดีก่อนว่ารักโมมากขนาดไหนคุณรักโมมากพอไหมนะครับกับการที่ คุณต้องออกมาพูดอะเรือมันลำแค่เนี้ยพี่ว่ามันเห็นเหตุการณ์ได้กันหมด นะครับผม
ทั้งหมดนี้ก็คือในส่วนของผู้ที่รู้จักกับน้องแตงโม น่าคิดนะฮะไม่มีใครเชื่อเลยเรื่องนี้เอางี้อีกคนหนึ่งอันนี้น่าสนใจคุณขวัญอุสามณีดารานักแสดงและเป็นนางเอกคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ขนาดคุณขวัญเองเนี่ยนะเธอบอกมันเป็นไปไม่ได้คือเอาจริงฟังจากปากคุณแซนเนี่ยเอาเฉพาะแค่เรื่องชุดเนี่ยนะฮะคือเมื่อวานนี้ทางคุณแซนบอกว่าคือเอาจริงคือถ้ามันเป็นเรื่องชุดบอดี้สูทเนี่ยถ้ารีบๆถูกไหม
อืม
มันก็น่าจะทำได้แต่ปรากฏว่าคุณขวัญเองเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่น่าจะใช่
อ่า ไม่เคย
ล่าสุดวันนี้เนี่ยคุณขวัญเองเขาโพสต์ข้อความว่ายังไงบ้าง
ค่ะนี่ไม่เคยค่ะทำไม่ได้ด้วยค่ะใครทำได้ช่วยสอนทีคือโต้กลับที่คุณแซนเมื่อวานนี้มีลักษณะเหมือนตอบโต้นักข่าวด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวไม่เคยเหรอพี่ไม่เคยปัสสาวะแบบรีบๆเหรอในชุดบอดี้สูทอะค่ะถ้าพี่เคยอะพี่จะทำได้
นี่ไงฮะ คุณขวัญก็บอกมันทำไม่ได้
ไม่ได้ มันทำไม่ได้
ล่าสุดวันนี้เราได้โทรศัพท์ไปหาน้องขวัญเนี่ยนะฮะคุณขวัญบอกเลยสัญชาติความเป็นมนุษย์เนี่ยมันผิดวิสัยตั้งแต่แรกแล้วพี่ โดยเฉพาะเรื่องของการตกเรือ
ใช่
ซึ่งถ้าเห็นคนตกเรือต่อหน้าเนี่ยเราจะไม่นิ่งเฉยเราจะไม่มีอารมณ์กลับบ้านขวัญยังบอกด้วยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอีกอันหนึ่งคือเรื่องที่บอกว่าเรื่องปัสสาวะเรื่องชุดคุณขวัญว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะตัวคุณขวัญบอกแบบนี้ค่ะว่าในความเป็นจริงผู้หญิงที่อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นคงไม่มีใครคิดจะทำธุระส่วนตัวในลักษณะแบบนี้เอาจริงๆเราเป็นดาราขวัญเองก็เป็นดาราเราแต่งตัวแบบนี้เรามีอาชีพแบบนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราสมควรทำอะไรได้อะไรทำไม่ได้ยิ่งกับคุณโมเอาจริงๆคุณขวัญบอกเป็นไปไม่ได้เพราะคุณโมเป็นคนรักษาภาพมากๆค่ะ
นี่ฮะคืออย่าว่าอย่างนั้นวันนี้ต้องให้เครดิตรายการของคุณหนุ่มกรรชัยเขาเพราะวันนี้แก๊งเพื่อนเนี่ยมาออกรายการถึงขนาดกระติกบอกว่าตอนที่แตงโมจมน้ำเนี่ยตัวเองเนี่ยยังไม่อยากจะบอกว่าแตงโมฉี่
ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วมันเป็นไปได้ยังไงที่แตงโมเนี่ยเขารักษาภาพลักษณ์แล้วเขาจะไปฉี่ท้ายเรือลองฟังเสียงคุณขวัญดูหน่อยนะฮะ
อืม
คือความเป็นจริงผู้หญิงที่อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะมันไม่มีใครคิดจะทำอ่ะหรือว่าอย่างถ้าเราจะปวดห้องน้ำหนักมากๆมันมีวิธีแก้ไขอย่างอื่นคือ ต่างๆมากมายเลยอ่ะพี่โมเป็นคนสาธารณะก็มาจากคุณพ่อคุณแม่ที่มีการอบรมเลี้ยงดู มาที่ดีแล้วก็อยู่ในสังคมวัฒนธรรมไทย ขวัญเชื่อยังไงพี่โมลอยทั้งลอยไม่มีทางมีพฤติกรรมแบบนั้นเด็ดขาดแน่นอนสภาพความเป็นผู้หญิงนะแบบนั้นมีรอบเดือนอ่ะ ยิ่งไปกันใหญ่เลยไม่โทรหาแม่เพราะแม่ไม่ใช่นักประดาน้ำแม่ดำน้ำไม่เป็นอันนี้พูดไม่ได้อ่ะ คุณมีลูกอ่ะคุณก็ต้องเข้าใจหัวอกความเป็นแม่สิเขามีสิทธิ์ความเป็นแม่เราต้องโทรหาทุกคนอยู่แล้วเพื่อให้เพื่อนเราได้รับความช่วยเหลือ จะเป็นข่าวหรือจะเป็นอะไรก็ได้เพื่อให้เพื่อนเราได้รับความช่วยเหลือให้เพื่อนเรามีชีวิตรอดการให้ข่าวพูดถึงพี่โมในวาระสุดท้ายก็หยาบคายไม่สุภาพทั้งพูดเรื่องกายภาพคุณก็ไม่มีความน่าเชื่อถือเรื่องจิตสำนึกมันก็ไม่มีให้เราเห็นว่าคุณสูญเสียคุณแค่คุณเสียใจแต่คือแบบ คนในครอบครัวเขาสูญเสียนะคนที่เป็นเพื่อนรักเขาจริงๆสูญเสียนะ
นี่แหละครับอ้าว
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยครับ